กราบสวัสดีมิตรรักนักเตะกันทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ eFootball 2025 นะครับผม มือใหม่ปั้น ID eFootball วันนี้นะครับผม เรามาดูกันว่า ID แรกนะครับ ID ไก่ที่ปั้นนะครับ ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วนะครับผมขอเท้าความไปนิดหนึ่งนะครับผม ID นี้เป็น ID ไก่ ID แรกของผมเลยนะครับผม ก็เพื่อนๆสามารถย้อนไปดูคลิปเก่าได้นะครับผมที่ผมทำคลิปนี้ตัวแรกนะครับผมนักเตะตัวแรกๆนะครับผมที่ได้มาจากการล็อกอินฟรีนะครับผมก็อยู่มานานนะครับก็ยังใช้อยู่นะครับก็มีเอ็มบัปเป้นะครับผมแล้วก็วันไดนะฮะแล้วก็โฟเดนครับผม ส่วนนักเตะล่าสุดนะครับผมที่กดมาได้นั้นก็มีเบลตินะครับผมแล้วก็ชไนเดอร์นะครับแล้วก็เดวิดบิยานะครับ ID นี้ได้มา 3 ตัวนะครับเพื่อนๆก็ถือว่า ค่อนข้างโชคดีเลยนะครับผมส่วนตัวนี้นะครับผมได้มาในราคา 25 บาทนะครับผม ก็จริงๆว่าจะเป็นสายฟรี 100% แต่ว่า 25 บาทผมว่าทุกคนสามารถเติมไหวนะครับผมตอนนั้นมันเป็นโปรโมชั่นนะครับก็เลยเลือกที่จะเติมมานะครับ 25 บาทนะครับคุ้มครับตัวนี้ครับ แล้วก็เพิ่งได้จูดเบลลิงแฮมมานะครับผมค่าพลังค่อนข้างสวยเลยนะครับเพื่อนๆจูดครับตัวนี้ของดีนะครับผมหลายๆคนก็ตามล่าอยู่นะ ID นี้ก็ใช้เวลาปั้นพอสมควรนะครับผมก็มีการล็อกอินบ้างนะครับแล้วก็มีการพลาดล็อกอินบ้างนะครับผม ในตอนนั้นผมยังทำโคลนไม่เป็นนะครับผม ก็เลย เสียล็อกอินไปนะครับแต่ล่าสุดนะครับผมก็เพิ่งจะไปเรียนรู้วิธีการโคลนมานะครับก็ได้ทำคลิปนะครับสอนวิธีการโคลน ID ไปแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถย้อนไปดูคลิปหลังๆนะครับย้อนไปดูคลิปเก่าได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูค่าพลังนะครับสำหรับ Epic ล่าสุดแล้วกันนะครับที่เป็นกิจกรรมนะครับผม แลกกล่องของขวัญนะครับผมเรามาดูตัวแรกนะครับเบเลตินะครับผมค่าพลังป้องกันนะครับก็ค่อนข้างสวยนะครับแต่ที่โดดเด่นก็คือ speed 100นะครับผม speed ต้น 92 ครับแล้วก็ Kicking Power 94 นะครับผมจากที่ลองเล่นนะครับตัวนี้เป็นตัวรับนะครับที่วิ่งได้ทั้งเกมเลยนะครับวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับตลอดเวลาเลยนะครับผมใครที่มีตัวนี้นะครับก็บอกว่าของดีแน่นอนนะครับตัวนี้ตัวต่อไปนะครับผมตัวนี้ออกยากเหมือนกันนะครับผมเวสลีย์สไนเดอร์นะครับผมค่าพลังเกมรุกค่อนข้างสูงนะครับผม ball control 99 ครับ dribble 94 ครับ tight possession นะครับ101 ครับผมโอ้โหสูงมากเนี่ยเตะแรง 95 นะครับผมตัวนี้เตะหนักมากนะครับแถมยังมีค่าพลังการ curve ที่สูงมากนะครับยิงลูกโค้งได้สบายๆนะครับผมสามารถปั่นเข้าแบบนิ่มๆเลยนะครับ แล้วมาดูตัวสุดท้ายนะครับเป็นตัวหน้าเป้านะครับผมเดวิดบิยานะครับผมก็ตัวนี้ครับค่อนข้างจี๊ดเลยนะครับอันนี้ผมลองเล่นคือแบบถ้าหลุดมาก็คือ เป็นประตูแน่นอนนะครับผมมีค่าจบสกอร์ที่สูงนะครับ97นะครับแล้วก็การหาช่องนะครับในการทำประตูนะครับอยู่ที่98นะฮะ Overall อยู่ที่104 สวยๆเลยครับตัวนี้ ส่วน2ตัวที่เหลือนะครับผมเป็นกิจกรรม Daily Game นะครับผม ก็เป็นการยิงจุดโทษนะครับ ผมก็ได้เดวิดเบคแฮมมานะครับผมตอนนั้นดีใจมากเลยนะครับ ก็ low pass นะครับขึ้นไปถึง 100 เลยครับผม low pass นะครับ100 low pass 97นะ ค่า curve ครับ 101 นะครับ โอ้โหนะการตั้งเตะ 98 ครับผม ยิงแรง 97 พลังการเตะ 97 โอ้โห อันนี้ต้องบอกว่าผมอัพมือนะครับทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่าผมอัพประมาณไหนนะฮะ ผมอัพเป็นนะครับ shooting 5 นะครับผมการจ่ายบอล 9 นะครับ dribble 8 นะครับ speed ต้นอยู่ที่ 6 นะครับ แล้วก็นี่ครับเตะแรงครับ ขึ้นไปถึง 12 เลยนะครับ แล้วก็เหลือ 1 แต้มนะครับ เอาไปเพิ่มเป็นการโหม่งนะครับผม สูตรนี้นะครับผมเอาไปอัพตามได้นะครับเพื่อนๆนะครับผมไม่สงวนลิขสิทธิ์เอาไปเลยครับ 2 1 นะครับผมเดวิดเบคแฮมครับผม
8 6 12
และตัวที่ 2 นะครับผมที่ผมสุ่มได้ตามมานะครับ นั่นก็คือโทนี่อดัมนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นแบ็คที่เหนียวแน่นมากๆนะครับผมทำหน้าที่ได้ดีนะครับ แล้วก็จะมีจังหวะการเติมเข้าไปทำประตูด้วยนะครับผมเติมเกมรุกไปด้วยนะครับผมค่าพลังค่อนข้างสวยนะครับผมแตะ 99 เลยครับเกือบ 100 นะครับทุกคน ก็ผมได้ booster เป็น Dueling นะครับผมเพิ่ม Defense นะครับ Awareness นะครับ Tackling Speed and Stamina นะครับผม 2 ตัวนี้นะครับถ้าใคร login แล้วก็เตะลูกโทษทุกวันนะครับผมก็มีโอกาสสุ่มได้แน่นอนนะครับผมถ้าทำครบนะครับผม ก็บอกเลยว่าของฟรีที่ใช้งานได้ยอดเยี่ยมมากนะครับผม ดีทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ แล้วล่าสุดก็มีเพิ่มมาใหม่แล้วนะครับ เป็นผู้รักษาประตูนะครับ ค่าพลังอยู่ที่ประมาณ 101 102 นะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ห้ามพลาดเลยนะครับ ในกิจกรรมยิงลูกโทษด้วยนะครับผมเพื่อนๆอย่าลืมเด็ดขาดเลยนะครับ แนวทางนะครับผมในการพัฒนาทีมของเรานะครับผม การเล่นนะครับอีเวนต์ต่างๆ ก็สำคัญนะครับผม ส่วนการยิงลูกโทษนะครับก็สำคัญเช่นกันนะครับผมทำให้เราสามารถไปสุ่มร่างฟรีมาใช้งานได้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ยังมีการแลกดาวด้วยนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปหาแลกกันดูนะครับผมก็จะมีการทำคลิปนะครับเกี่ยวกับการแลกดาวนะครับ มานำเสนอเรื่อยๆนะครับผมวันนี้ขอบคุณนะครับผมที่ดูคลิปด้วยนะครับผมใครยังไม่กดติดตามช่องนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกนะครับในคลิปต่อไปนะครับผมขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะครับกับการเล่น eFootball 2025 ด้วยนะครับผมวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ